สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่อ๊อดเคโอ
อ๊อด เคโอ เอาละวันนี้มาทุกทีเคยแต่สัมภาษณ์คนอื่น
<laughs> วันนี้มาสอบ
โดนสัมภาษณ์รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน
<laughs> เป็นไงบ้างคะวันนี้มาตรวจโควิด
ครับก็ผ่านทุกคนนะ
กันทุกคน
เห็นคุณหมอบอกว่าผ่านทุกคนละก็พรุ่งนี้พร้อมชกแน่นอน
ชนะนอน
ร่างกายถึงตอนนี้ก็สมบูรณ์ทุกอย่างนะพร้อมทุกอย่าง
หมดทุกอย่างแล้ว
ปองว่าดีพี่
เพราะ
ก็สมบูรณ์ทุกอย่างก็รอขึ้นชกอย่างเดียว
นี่ พรุ่งนี้เป็นไงน้ำหนักพี่อ๊อดก็ไม่ได้ลดใช่ปะ
น้ำหนักไม่ลดทั้งคู่ไม่ลดน้ำหนักปล่อยๆก็น่าจะ 65
ปล่อยๆ 65 เยอะกว่าพี่บอสมาหน่อยนึง
น่าจะ2 โลโล2 โล
ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ
ครับปล่อยต่อยได้มีแรงกัน
สัดส่วน ก็ได้สูงด้วย
170
170พี่ออสบางคนบอกว่าแบบไฟนี้เนี่ยชกกันจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นกระแสที่แบบว่าเล่นกันอย่างเงี้ยจริงไหมยืนยันว่าจริง
จริงแน่นอน 100% จริงแน่นอน 100% จริงแน่นอนต่อยจริง 100% แล้วก็มีเดิมพันจริงนะ
มันจริง
นี่โปรโมเตอร์เขาเอาเดิมพันมาแล้วก็วางข้างละ 200,000 นะครับตอนนี้ข้างละ
200,000 ไอ้เงินส่วนตรงนี้ก็
200,000 กินทุกกรณี
อีกรณี
กินทุกกรณีส่วนค่าตัวเนี่ยบริจาคหมดนะ ก็ต้องฝากแฟนมวยด้วยหลายคนก็บอกว่าจะต่อยกันทำไมไม่ใช่นักมวย นู่นนี่นั่นนะอย่างน้อยเราก็ถือว่าการชกครั้งนี้เนี่ยเป็นการกุศล
อืม
ค่าตัวเราคนละ 50,000 รวม 100,000 บาทเนี่ยก็จะมอบให้กับค่ายมวยที่เราคัดสรรมาทั้งหมด20ค่ายที่ลำบากจริงที่ประสบปัญหาจากโควิดแล้วรู้สึกว่าโอ้โหลำบากนี่เงินมาละเงินมาละนี่เงินมาละ
เห็นเงิน ประมาณสองกี่แสนนะพี่บอส
ของจริงของจริง ครับ ข้างละ 200,000
ถ้า 200,000
โอนไปเรียบร้อย
คือมาจำ
มาจำไปแล้ว 100,000 คนละ 100,000แล้วก็โอนไปเมื่อคืนอีกคนละ
100,000
100,000
คือเงินเดิมพันเนี่ยคือเราได้เองกินเองแต่ว่าเงินค่าตัวคือไป
ใช่ใช่ใช่ ใช่บริจาคค่าตัวบริจาค ก็ชกจริงแน่นอนกติกามวยสากล3ยก
3 ยก
พัก3นาที
พี่บอสไอพี่ออส
ใส่เลดการ์ดครับ
เป็นไงบ้างอ่ะเพราะว่าพี่ออสไม่เคยชกมวยเลยอ่ะ
ครับ ก็เราดูมวยมาเยอะเราก็พอจะมีจินตนาการนะว่ามันน่าจะออกมาเป็นในรูปแบบประมาณเนี้ยจะต้องยับอย่างนี้ต้องมาตรงอย่างนี้จะต้องโยกอย่างนี้แต่ถามว่าทำให้
อืม
เหมือนมวยอาชีพจริงๆไหมก็คงไม่เหมือนใช่
ก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ชกมวยมาตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ชกไฟแรกทั้งคู่ก็คงจะทุลักทุเลพอสมควรแต่
เออ
ก็น่าจะสนุกในแบบของคนไม่เคยชกมวย
ใช่เหมือนรายการ Ten Fight Ten มีใครติวเทรนเนอร์คะไฟนี้
ก็มีพวกสุริยันนครหลวงโปรโมชั่นนะครับที่ทางพี่โบ๊ท
ไปเห็นไปซ้อมอยู่เพชรยินดีเห็นเก็บตัว 7 วันหลังไปอยู่เพชรยินดี
ใช่พี่โบ๊ท ใช่พี่โบ๊ท เขาจ้างมาให้สอนวิธีการออกหมัดที่ถูกต้อง
ก็ได้เทคนิคดีๆ
แล้วเข้าออกยังไงเข้ามวยยังไงฉากออกยังไงอะไรประมาณเนี้ย
แล้วมีนักมวยในค่ายเพชรยินดีเนี่ยช่วยลงนวมไหมพี่ออส
ผมลงตอนแรกผมลงแพรวๆแล้วก็มีมาทวนเชิงกับพวกก้าวมงคลอะไรพวกเนี้ย
แพรว เห็นลงในเพจอยู่ว่า
ครับ
คู่ซ้อมดิเทวดาได้ลงจริงไหม
ไม่จริงไม่จริงเพราะฤทธิ์ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ
แล้วเป็นมวยซ้ายด้วย
แรงปะทะคือจังหวะน่าจะไม่ได้กัน
ใช่ ใช่แล้วเป็นมวยซ้ายไม่น่าจะได้อะไร ครับ
พี่ออสว่าเกมชกรอบนี้เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนอะ
ยกหนึ่งเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นการช่วงชิงจังหวะกันแต่ยกสองก็น่าจะเริ่มใส่กัน เริ่มออกอาวุธใส่กันยกสองยกสามน่าจะสนุก
สนุกนะสำหรับมวยที่ไม่เคยชกกัน
ใช่ น่าจะมัน
โอเคแล้วจะมัน
ฝากติดตามด้วยนะพรุ่งนี้ละนะ
ฝากติดตามด้วยค่ะ
16:30 น.คู่แรกเริ่ม
พี่วัดต่อยคู่ไหนนะ
ที่คู่5 มีทั้งหมด6คู่นะครับ
คู่ห้า นี่หกคู่
แต่ดูตั้งแต่คู่แรกเลย ดูตั้งแต่คู่แรกเลย
โอเค ก็สนุกทุกคู่เลยฝากติดตามกว่าจะถึงพี่ออสก็ประมาณ
ครับ ทุ่มหนึ่งมั้ง
ทุ่มหนึ่ง
คู่ผม ขึ้นทุ่มหนึ่งป่ะ ประมาณทุ่มคู่5ทุ่มหนึ่งมั้งพี่ป๋องคู่ผม5มันเริ่ม 4:30 นนะ ประมาณทุ่มหนึ่ง
โอเคค่ะฝากแฟนมวยนะคะ
ก็ติดตามกันนะแล้วดูฟรีด้วยนะครับก็ไม่อยากให้พลาดเพราะว่านัดนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่คู่ผมมันมีคู่แบบสุดยอดมวยแอดมีมวยเงินแสนแล้วก็คู่ประกอบรายการที่แบบน่าดูทุกคู่เลย
ดูฟรีด้วย อืม
พรุ่งนี้ 4:30 4 โมงเย็นนะ มีนัดกัน
โอเคค่ะขอโชคดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับกุมารดำครับผม
มีรายการชกแล้ววันพรุ่งนี้ 28 กันยายนเจอกับทางด้านโอเคโอเป็นไงคะวันนี้มาตรวจโควิด
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ โดนแยงจมูกไปแสบดิ
ในจมูกแสบดีนะคะก็รอผลอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
<laughs> ใช่ครับ ครับ
ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยเราไม่ได้ลดใช่ไหม
ไม่ได้ลดครับก็รอบนี้ปล่อยต่อยสบายๆเลย
ต่อย สบายๆกี่โลคะ
ตอนนี้ผมปล่อยอยู่ประมาณสัก64 65ครับ
64 65 น้ำหนักประมาณพี่ออสไหม
ใช่ครับ ก็น่าจะไล่ๆกันนะ
แลกกันแต่ว่าพี่ออสดูสูงกว่าดูใหญ่กว่าเรา
ใช่ใช่น้ำหนักไม่หนีกันแต่ว่าเราจะเสียเปรียบเรื่องสรีระรูปร่าง
อืม อืมโอเคเป็นไงชกไฟนี้เห็นไปซ้อมหลายค่ายเลยพี่บอส
ใช่ครับก็ไปซ้อมมาหลายค่ายเพราะว่า โอ้เราก็ต้องจริงจังอะเราไม่เคยต่อยมวยเนาะ
ใช่ใช่แล้ว
นะ ไปซ้อมมามีค่ายสอโชคมีชัยสิงห์มาวินเกียรติเพชรแล้วก็มีเจ้าพระจันทร์ฉายมาช่วยติวด้วย
ก็เป็นเทรนเนอร์หลายคนเลยที่มาช่วยได้เทคนิคดีๆเยอะเลย
ใช่ครับใช่ครับ เยอะครับ
ก็คือซ้อมจริงๆจัง ดูสภาพแล้วคือผอมมากค่ะ
<laughs> ลงน้ำหนัก
ลงมากี่โลครับพี่บอส
ลงจากเดือนเมษานะ
เมษา
ลงไป ก็ประมาณ15-16โลอะ
116 โล
ใช่
โอ้ย
แต่ว่าคือเราออกกำลังอยู่แล้วครับ
ออกกำลังอยู่แล้วปกติก็เล่นกีฬาตีปิงปองตีเทนนิส
อ่า เล่น ก็ตีแบดตีแบดตีเทนนิสนะก็
ตีแบดตีเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็เดินสายแข่งขันอยู่แล้วครับ
แข่งขันอยู่แล้วแล้วมามวยเนี่ยมวยเป็นไงเทนนิสกับมว้ย
ใช่ครับ โอ ความจริงเนี่ยเรื่องความเหนื่อยนะอย่างเราซ้อมแบดหรือแข่งแบดมันไม่ต่างกันเท่าไหร่
เทียบกันได้ไหม ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ใช่เพราะว่าอย่างแบดเนี่ยมันเคลื่อนที่ตลอดอะ มันเกมเร็ว
อืม
มวยมันก็
เหมือนกันเหมือนกันไหม
เหมือนกันระบบหายใจมันไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืม
ฉะนั้นแล้วเราก็มาปรับตัวไม่ยาก
ก็ไม่ยาก
ใช่
ก็สบายสบายเลยใช่ไหม
ต่อยอดได้เลยคือเรามาเรียนรู้มวยเนี่ยมันนับหนึ่งใหม่แต่ว่าสภาพร่างกายเรามันมาแล้วไง
ใช่เพราะเราเป็นคนสายกีฬาอยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่เราก็เลยปรับร่างกายไม่ยากแต่แค่มาเรียนรู้เกี่ยวกับมวยใหม่หมดเลย
เนาะ
นับหนึ่งใหม่
น้ำหนึ่งใหม่ ก็ดูแบบเป็นนักกีฬาถึงไม่ได้ชกมวยแต่ว่า
<laughs> ใช่
เล่นกีฬาแต่ว่าก็ยังมีเขาโครงอยู่เป็นไงเจอพี่ออสไฟนี้พี่กุมารดำ
ใช่ครับ ก็เราเสียเปรียบรูปร่างแต่ก็เชื่อว่ามีแผนการชกที่จะสามารถจะเอาชนะได้ครับ
รูปร่าง มีแผนการชกเนาะเพราะว่า ทุกคนวางแผนการชกไปบอกได้ไหมว่าวางแผนยังไงอะ
ใช่ครับ โอ้ก็ มันก็ต้องตามเกมอ่ะดูคู่ต่อสู้ด้วย
ตามเกม ใช่ใช่
ว่าเขาจะวางแผนมายังไง
ใช่เพราะบางทีเราวางไว้เนี่ยคู่ต่อสู้มาอีกแบบนึงเราก็ต้องเปลี่ยนรื้อใหม่หมดเลย
ใช่ครับ ใช่หลายคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวค่อยดูผมเป็นลมเดินยังไม่ไหวก็ต้องลองดูครับ
พี่บอสกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเลยบางคนบอกว่าพี่บอสสู้ไม่ได้บ้างตัวเตี้ยบ้างเข้าไม่ถึงบ้างแล้วแต่มุมมอง
ก็มันแล้วแต่มุมมองเขาอะ ใช่คือมันทุกคนมีสิทธิ์มองครับเพราะว่าเราก็เสียเปรียบรูปร่างแต่คือวิจารณ์เขาอาจจะไม่รู้จริงไง
ใช่ใช่แล้วก็มวยก็ยังไม่ได้แข่งขันจริงด้วย
ใช่ใช่
ก็ยังตัดสินไม่ได้ตรงนี้
ใช่ นะคือถ้าคนเขามีข้อมูลจริงๆเขาก็จะไม่คอมเมนต์แบบนี้
ใช่ใช่ถ้าคนรู้ดีจริงๆนะ
ใช่ครับ
ก็ยังไงให้รอดูวันพรุ่งนี้เลย
ใช่
อ่ะไม่ถามอะไรมากค่ะพี่บอสฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC
ก็ฝากเพื่อนๆมาติดตามแล้วกันนะแล้วก็ยืนยันเลยว่าไม่เป็นลมแน่นอน
แน่นอนมั่นใจเลยไหม
<laughs> ใช่ถ้าใครคิดว่า
ยืนครบยกไหมพี่บอส
ก็ถ้ามีโอกาสเผด็จศึกได้ก็ต้องเอาเลย
เอาเลย
ปิดเกมให้ไว
พี่บอสถามหน่อยหนึ่งมีโอกาสนับน้องเนี่ยมีไหมอาจจะมีไหม
ถ้า คือคนไม่เคยต่อยมวยนะถ้าโดนมันก็มีโอกาสนะ
ใช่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 มีไหมมีโอกาสไหม
แต่บอกไว้ก่อนนะตอนซ้อมเนี่ยเราลงกับ เราลงนวมเนี่ยเรามีน็อกคู่ต่อสู้นะ
อืม เออตอนนี้ก็รอดูบนเวทีแล้วกัน
<laughs>
อ่ะพี่บอสฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับในวันพรุ่งนี้ครับเงินทุกบาททุกสตางค์ เอาไปช่วยการกุศล
อืม
นะครับ20ค่ายมวยที่ทีมงานเราคัดสรรมานะครับจะได้เงิน 5,000 บาทจากค่าตัวของผม2คนนะทั้งคุณออสแล้วก็ผมนะค่าตัวคนละ 50,000 ก็รวมเป็น 100,000 นะ
ค่ะ
ค่ายละ 5,000 เงินตรงเนี้ยมันมีค่ามากๆแล้วเราเกิดมาจากวงการมวยถึงเวลาที่เราจะตอบแทนวงการมวยบ้างนะครับแล้วก็ช่วยให้กำลังใจด้วยพรุ่งนี้
อืม
4:30 เริ่ม 4:30 ทางเพจ muaythai ล้านนาครับ
โอเคค่ะเป็นกำลังใจกับพี่บอสขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ